Audio Jungle. Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่อดีตซีอีโอลิเวอร์พูลยืนยันงานแรกของไมเคิลเอเวิร์ดนั่นก็คือการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับสามสตาร์ดัง หลังจากที่ทางด้านของไมเคิลเอเวิร์ดเข้ามารับหน้าที่เป็น ซี อี โอ ทางด้านกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลในช่วงวันอังคารที่ผ่านมานั้นทำให้ตอนนี้หลายฝ่ายกำลังจับจ้องว่างานแรกที่ตัวของไมเคิลเอเวิร์ดที่จะทำนั้นคืองานอะไรกันแน่หลังจากที่ในตอนนี้งานที่ตัวของเขานั้นทำอย่างเร่งด่วนนั่นก็คือการแต่งตั้งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่รวมไปถึงงานจัดหาผู้จัดการทีมคนใหม่นั่นก็ถือว่าเป็นงานเร่งด่วนด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถึงนั้นหลายฝ่ายก็มองว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะคนสำคัญภายในทีมนั้นก็ถือเป็นอีกหนึ่งงานเร่งด่วนที่ตัวของไมเคิลเอเวิร์ดนั่นจะต้องเร่งจัดการให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด โดยล่าสุดทางด้านของปีเตอร์มัวอดีต ซี อี โอ ของลิเวอร์พูลซึ่งเคยทำงานเคียงข้างไมเคิลเอเวิร์ดที่สโมสรลิเวอร์พูลอย่างยาวนานจนกระทั่งตัวของคนนั้นลาออกจากตำแหน่งในปี สองพันยี่สิบ ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางทอล์กสปอร์ตโดยเขากล่าวว่า เรื่องที่ตัวของเขาคิดว่าไมเคิลเอเวิร์ดกำลังเร่งจัดการให้เสร็จสิ้นภายในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสามนักเตะสตาร์ดังของทีมอย่างเวอร์กิล ฟานไดค์โมฮัมเหม็ดซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดและจากสัญญาของทั้งสามคนนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายในช่วงซัมเมอร์และลิเวอร์พูลก็กำลังอยู่ในความเสี่ยงที่อาจจะต้องเสียสตาร์ดังเหล่านี้ออกจากทีมไปในราคาที่ถูกถ้าหากไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่ให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดนะครับ แน่นอนว่าทุกคนอยากเห็นกัปตันทีมฟันไดได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่โมซาลาห์ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่และเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่พวกเขาคือนักเตะซูเปอร์สตาร์ระดับโลกดังนั้นการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับพวกเขาให้ได้นั่นถือเป็นสิ่งที่จำเป็น และตัวผมก็เชื่อว่าไมเคิลเอเวิร์ดน่าจะทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดีและเขาคงจะมีแผนรับมือเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้แล้ว และลิเวอร์พูลคงจะไม่ตาน้ำตื้นที่จะทำให้ตัวเองนั้นตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและถูกบังคับให้ขายนักเตะชื่อดังเหล่านี้ออกจากทีมไปในราคาที่ถูกเพราะกำลังอยู่ในช่วงสัญญาปีสุดท้ายอย่างแน่นอนผมมั่นใจ ผมเชื่อได้ว่าตอนนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างก็เฝ้ารอและอยากจะเห็นวันที่เวอร์กิล ฟานไดค์โมฮัมเหม็ดซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนได้รับการต่อสัญญาใหม่ซึ่งผมก็มองว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นักเตะทั้งสามคนนี้จะได้รับการต่อสัญญาใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนและทางลิเวอร์พูลนั้นก็คงไม่มีความคิดที่จะขายนักเตะแกนหลักทั้งสามคนนี้ออกจากทีมไปอย่างแน่นอนแต่ถึงนั้นเราก็ต้องมารอดูเนื้อหาในสัญญาฉบับใหม่ด้วยนะครับว่าจะทำให้พวกเขานั้นยอมรับได้หรือไม่เพราะถ้าเนื้อหาในสัญญาไม่ดีพอก็อาจจะทำให้มีนักเตะบางรายตัดสินใจย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ อดีตตำนานปืนใหญ่อาร์เซนอลโยนความคิดเห็นเจอร์เก้นคล็อปยิ่งใหญ่กว่าอาร์แซนเวนเกอร์ก่อนอำลาลิเวอร์พูล มานูเอล เปอร์ตีนะครับอดีตกองกลางของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลและเคยเป็นลูกทีมของอาร์แซนเวนเกอร์กล่าวว่าเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลควรได้รับการยกย่องว่าเป็นตำนานพรีเมียร์ลีกที่ยิ่งใหญ่กว่าอาร์แซนเวนเกอร์ เจอร์เก้นคล็อปจะจบช่วงเวลาอันยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้หลังจากคุมทีมมายาวนานถึงเก้าปีเต็มและระหว่างนั้นเขาพาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบสามสิบปีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยเอฟเอคัพลีกคัพหลายสมัยซึ่งทั้งหมดนี้เจอร์เก้นคล็อปยังคงยึดมั่นในปรัชญาการเล่นฟุตบอลของตัวเองและอาจจะได้อำลาทีมด้วยแชมป์อีกครั้งในเดือนพฤษภาคมนี้โดยลิเวอร์พูลยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นสี่แชมป์โดยตามหลังอาร์เซนอลแค่ประตูได้เสียเท่านั้นและเพิ่งคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครอบครองได้สำเร็จ โดยนอกจากนี้แล้วนะครับทีมของเจอร์เก้นคล็อปยังมีโอกาสลุ้นแชมป์ทั้งเอฟเอคัพและยูโรปาลีกไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร สถานะความเป็นตำนานพรีเมียร์ลีกของเขาก็การันตีแล้วแฟนบอลส่วนใหญ่มักจะยกย่องท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเป๊ปกูเดล่า โจเซ่มูรินโญ่และอาร์แซนเวนเกอร์ว่าเป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดสี่คนในลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษแม้เจอร์เก้นคล็อปจะเคยได้แชมป์ลีกแค่ครั้งเดียวแต่เปอร์ตีก็มองว่าเขาเหนือกว่าอาร์แซนเวนเกอร์ เปอร์ตีเป็นอดีตแข้งและเป็นสมาชิกทีมของอาร์แซนเวนเกอร์ในยุคของอาร์เซนอลไร้พ่ายแต่เขาก็เชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเปอร์ตีกล่าวว่าต้องบอกว่าอาร์แซนเวนเกอร์ถูกเจอร์เก้นคล็อปแซงหน้าไปแล้วเพราะเขาเจอร์เก้นคล็อปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคว้าแชมป์เอฟเอคัพและแชมป์ลีกคัพมันชัดเจนอยู่แล้วเวนเกอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสามครั้งทุกคนยังจำได้ถึงปีไร้พ่ายแต่พวกเขาพลาดโอกาสการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ที่แพ้กับบาร์เซโลนานี่คือความแตกต่างระหว่างสองคน แต่ในแง่ของผลกระทบและการที่อาร์เซนเวนเกอร์ต่อสู้กับท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมันยอดเยี่ยมมากบทเรียนที่ผมทำได้ก็คือการที่เจอร์เก้นคล็อปต่อสู้กับเป๊ปกัวเดียล่าเราต้องการคู่แข่งแบบนี้มากกว่าเพราะมันทำให้พรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเวนเกอร์จะมีแชมป์พรีเมียร์ลีกมากกว่าเจอร์เก้นคล็อปเพราะเขาพาปืนใหญ่คว้าแชมป์ได้ถึงสามครั้งแต่เจอร์เก้นคล็อปมีสิ่งที่เวนเกอร์ไม่มีนั่นก็คือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เจอร์เก้นคล็อปยกย่องการกลับมาของไมเคิลเอเวิร์ดเป็นทางออกที่ดีที่สุด เจอร์เก้นคล็อปเชื่อว่าการกลับมาของไมเคิลเอเวิร์ดเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับลิเวอร์พูล เอ็ดเวิร์ดจะมีบทบาทสำคัญในสโมสรลิเวอร์พูลอีกครั้งหลังจากหยุดพักไปถึงสองปีโดยเขาจะเข้ามารับตำแหน่ง ซี อี โอ ฝ่ายฟุตบอลคนใหม่ของ Fairway Sport Group อดีตผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาในวัย สี่สิบสี่ ปีเคยทำงานร่วมกับเจอร์เก้นคล็อปอย่างใกล้ชิดตลอดระยะเวลา หก ปีที่เขาดำรงตำแหน่งแห่งนี้ก่อนย้ายออกจากทีมในปี สองพั ยี่สิบสอง หลังจากอยู่ยงกับสโมสรลิเวอร์พูลมานานกว่า สิบ ปี เมื่อวันพุธที่ผ่านมาผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเจอร์เก้นคล็อปยืนยันว่าเขาได้พูดคุยกับไมเคิลเอเวิร์ดแล้วหลังจากมีการแต่งตั้งให้เขาดำรงตำแหน่งผู้บริหารทางด้านฟุตบอลของสโมสรลิเวอร์พูล ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าผมอยากเห็นสโมสรอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดหลังจากที่ผมจากไปเจอร์เก้นคล็อปกล่าวตามจริงแล้วผมคิดว่านี่เป็นทางออกที่ดีที่สุดการสนทนาของเราก็ยอดเยี่ยมมากเราคุยกันหลายเรื่องเกี่ยวกับความคิดของผมเกี่ยวกับหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นนักเตะสถานการณ์ต่างๆในสโมสรเพราะผมอยู่ที่นี่ตลอดเวลานับตั้งแต่เขาไม่อยู่อะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างอะไรที่อาจจะต้องเปลี่ยน มันเป็นการพูดคุยกันจริงๆและนี่เป็นข่าวดีสำหรับสโมสร นอกจากนี้แล้วเจอร์เก้นคล็อปยังยืนยันว่าเอ็ดเวิร์ดไม่ได้พยายามเปลี่ยนใจเขาเกี่ยวกับแผนการที่จะก้าวลงจากตำแหน่งหลังจบฤดูกาลนี้ เจอร์เก้นคล็อปกล่าวเสริมว่าเปล่าเลยเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นเพราะหน้าที่ของเขามันสำคัญมากและเขาก็ไม่ใช่คนโง่นี่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาคุยกัน ก็ลองนึกภาพดูสิถ้าผมเปลี่ยนใจณตอนนี้แน่นอนมันเป็นไปไม่ได้มันคงเหมือนกับตอนที่ผมบอกว่าจะไม่มีทางไปคุมทีมอื่นในอังกฤษแต่ปีถัดมาผมดันไปรับงานคุมทีมคู่แข่งหรือทีมที่ต้องการผู้จัดการทีมผมไม่ใช่คนที่พูดอะไรโดยไม่คิดก่อนหรอกนะมันจะหมายความว่าเพิ่งมารู้ตัวตอนนี้หรอว่าสโมสรนี้น่าอัศจรรย์ขนาดไหนผมรู้ดีอยู่แล้วตลอดเวลาสำหรับผมแล้วมันคือสโมสรที่ดีที่สุดในโลกและถึงในนั้นผมจะยังไม่ย้ายออกไปอยู่ดีผมแค่ต้องการให้สโมสรประสบความสำเร็จให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และผมมั่นใจจริงๆว่ามันจะเกิดขึ้นได้ถ้าเราสร้างรากฐานที่ดีให้กับคนที่เหมาะสมอยู่ในตำแหน่งบริหารและไมเคิลเอเวิร์ดก็คือตัวเลือกที่ดีที่สุด การเรตเซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษเตรียมรับฟังเสียงวิจารณ์จากเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเกี่ยวกับการเลือกนักเตะโดยเฉพาะการเรียกโจโกเมสกลับคืนสู่ทีมชาติอังกฤษอีกครั้งหลังหายหน้าหายตาไปนานถึงสี่ปี โจโกเมสฟอร์มร้อนแรงกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เขามีความสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งทั้งกองหลังตัวกลางและฟูลแบ็กและล่าสุดก็คือกองกลางตัวรับเนื่องจากลิเวอร์พูลมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแต่โกเมสก็เคยมีอาการบาดเจ็บหนักมาก่อนแต่กลับมาโชว์ฟอร์มสมบูรณ์แบบพร้อมลงสนามมากถึง สามสิบเก้า นัดซึ่งมาเป็นอันดับที่สองในชีวิตการค้าแข้งของเขา ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนี้เองทั้งในตำแหน่งฟูลแบ็กเซนเตอร์ฮาล์ฟและกองกลางตัวรับมันทำให้เขามีโอกาสกลับมาติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งหลังจากหายหน้าหายตาไปนานถึงสี่ปีโกเมสเคยติดทีมชาติอังกฤษไป สิบเอ็ด นัดระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบ แต่ปัญหาอาการบาดเจ็บเรื้อรังทำให้เขาหลุดโควต้าติดทีมชาติไป ล่าสุดนะครับแกเรธ เซาเกตจะประกาศรายชื่อนักเตะทีมชุดใหญ่ของทีมชาติอังกฤษนัดสุดท้ายก่อนศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มีนาคมนี้และมีแนวโน้มที่จะเรียกโจโกเมสกลับมาติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งซึ่งอาจจะได้ร่วมเดินทางไปเล่นยูโรที่ประเทศเยอรมนี การตัดสินใจเรียกโจโกเมสกลับมาติดทีมชาติเกิดขึ้นหลังจากเจอร์เก้นคล็อปได้ตั้งคำถามกับสื่อของสกายสปอร์ตว่าทำไมโจโกเมสไม่ได้ติดทีมชาติอังกฤษเลยนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ โดยหลังจากจบเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับแมนซิตี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งในวันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคมเจอร์เก้นคล็อปกล่าวว่าดูโจโกเมสสิแกเรธ เซาเกตเขาเล่นดีขนาดไหนคุณต้องเอาเขาไปติดทีมชาติโจโกเมสทำงานอย่างยอดเยี่ยมในการประกบฟิลโฟเดนจนทำให้ดาวเตะของแมนซิตี้ไม่สามารถสร้างความอันตรายได้ตลอดทั้งเกมเกมนี้ลิเวอร์พูลเกือบที่จะคว้าชัยชนะแล้วแต่โดนปฏิเสธจุดโทษในช่วงท้ายเกมหลังจากเจเรมี่โดกูดาวเตะของแมนซิตี้ไปยันใส่หน้าอกของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วกรรมการไมเคิลโอลิเวอร์ปฏิเสธจุดโทษ แอลลี่แมคคอยยอมรับว่าฟอร์มการเล่นของนักเตะลิเวอร์พูลคนหนึ่งในฤดูกาลนี้สร้างความประหลาดใจให้กับเขาเป็นอย่างมาก ฟอร์มการกลับมาแจ้งเกิดของหงส์แดงในฤดูกาลนี้เทียบกับฤดูกาลที่แล้วสะท้อนผ่านฟอร์มการเล่นของเวอร์กิล ฟานไดค์ที่ฟอร์มตกลงไปอย่างมากในปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม แต่เขากลับกลายเป็นคนละคนตั้งแต่ได้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแอลลี่แมคคอยในวัย หกสิบเอ็ด ปีกล่าวในการให้สัมภาษณ์กับ Talk Sport ในวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาว่านักรบชาวฮอลแลนด์คนนี้กลับมาคืนฟอร์มระดับโลกได้อีกครั้งซึ่งเป็นฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บ เอ ซี แอล ในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ แมคคอยกล่าวชื่นชมฟอร์มการเล่นของเวอร์กิล ฟานไดค์ว่า ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมตอนนี้เขากลับเป็นเหมือนคนเดิมก่อนได้รับบาดเจ็บอีกครั้งแล้วผมค่อนข้างกังวลผมไม่คิดว่าเขาจะกลับมาได้ถึงระดับเดิมก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้ผมว่าเขากลับมาได้แล้ว เมื่อพิจารณาเวอร์กิล ฟานไดค์เคยได้อันดับที่สองในถ้วยรางวัลบัลลงดอร์ในปี สองพันสิบเก้า คำพูดของอริแมคคอยที่ว่านักเตะในวัย สามสิบสอง ปีเวอร์กิล ฟานไดค์กำลังกลับมาคืนฟอร์มระดับเดิมก่อนบาดเจ็บ เอ ซี แอล ยิ่งตอกย้ำฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของกัปตันทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ อาการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักทำให้ดาวรุ่งอย่างจาเรลคอนซาและคอนเนอร์บราดลีย์ถูกดันขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมและในขณะที่คุณภาพของพวกเขาก็ทำให้ได้รับโอกาสลงสนามบ่อยครั้งการมีผู้นำที่ใจเย็นและเด็ดขาดอย่างฟันไดคอยช่วยเหลือและสั่งการในสนามก็มีส่วนสำคัญเช่นกันความสามารถในการช่วยเหลือและสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนร่วมทีมรุ่นน้องขณะเดียวกันก็ยังคงรักษาฟอร์มการเล่นส่วนตัวได้อย่างยอดเยี่ยม แสดงเห็นว่าทำไมเขาถึงเป็นนักเตะคนสำคัญของหงส์แดงในการไล่ล่าสี่แชมป์สี่รายการ ซึ่งรางวัลแรกก็มาจากชัยชนะคาราบาวคัพที่ฟอร์มการเล่นของเวอร์กิล ฟานไดค์มีส่วนสำคัญมาก ฟานไดค์เคยได้รับรางวัล พี เอฟ เอ Player of the Year เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว และเป็นรางวัลที่เขาคู่ควรอย่างยิ่ง หากเขาจะคว้ารางวัลนี้เป็นครั้งที่สองในปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่ว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือไม่ เขาก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะได้รับรางวัลนี้อย่างแน่นอน รวมไปถึงรางวัลบอลลุงดอ เกล็นจอห์นสันชี้ช่องตัวแทนโมซาลาห์ของลิเวอร์พูลอยู่ในพรีเมียร์ลีกแล้ว อนาคตของโมซาลาห์อดีตแบ็คขวาของทีมลิเวอร์พูลเกล็นจอห์นสันเชื่อว่าทีมมีตัวแทนของโมซาลาห์อยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี้แล้ว เกล็นจอห์นสันนะครับเชื่อว่าลิเวอร์พูลมองหาตัวแทนโมฮาเหม็ดซาลาห์แค่ภายในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีคลังนักเตะฝีเท้าดีอยู่มากมาย สัญญาของซาลาห์จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า สโมสรอาจต้องเผชิญกับความสนใจจากทีมอื่นในช่วงต้นซัมเมอร์ซึ่งคาดหวังว่าจะคว้าตัวซาลาห์ไปร่วมทีมแต่ความปรารถนาของซาลาห์ในการทำลายสถิติในระดับสูงสุดน่าจะยังคงอยู่ ทีมจากซาอุดิอาระเบียเคยยื่นข้อเสนอถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว แต่มันก็ไม่ชัดเจนว่าพวกเขาจะกลับมายื่นข้อเสนออีกครั้งหรือไม่ ไม่น่าเป็นไปได้ที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะเข้ามาสารงานต่อจากเจอร์เก้นคล็อปจะต้องการเสียซาลาห์ไปในทันที เพราะเท่ากับว่าพวกเขาจะต้องสูญเสีย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการมีส่วนร่วมกับประตูในลีกตามสถิติปัจจุบัน แต่หลังจากอยู่กับสโมสรมาถึง เจ็ด ปี พวกเขาก็ต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการอำลาทีมในอนาคต ขณะให้สัมภาษณ์กับ ดี เอ แซด เอ็น ของจอห์นสัน โดยเขาเชื่อว่าตัวแทนของซาลาห์จะต้องมาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแน่นอน เพราะการมีนักเตะที่พิสูจน์ตัวเองในลีกนี้ไปแล้ว และจะช่วยลดความเสี่ยงในการล้มเหลว ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามผมคิดว่าการได้คนที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้ว ปลอดภัยกว่าเสมอ เราต่างก็รู้ดีว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลก การที่มีนักเตะสามารถสร้างสรรค์โอกาสและยิงประตูได้ ถือเป็นการตัดสินใจที่ปลอดภัยมากกว่า การดึงตัวนักเตะมาจากลีกอิตาลี ตัวอย่างเช่น พวกเขาเป็นนักเตะที่ดีและสามารถยิงประตูได้ แต่พรีเมียร์ลีกแตกต่างออกไปมาก มันค่อนข้างเสี่ยง สำหรับตัวเลือกภายในลีกและลิสต์รายชื่อที่ตกเป็นข่าวลือไม่มีตัวเลือกมากนักหนึ่งในชื่อที่โผล่มาในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็คือเปโดเนโตปีกฝีเท้าดีของวูล์ฟแฮมป์ตันที่มีข่าวว่าได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูล เปโดเนโตมีแอสซิสต์ถึง เก้า ครั้ง สิบเอ็ด ครั้งรวมทุกรายการในลีกฤดูกาลนี้ เขาพิสูจน์เห็นแล้วว่าเขาสามารถก้าวขึ้นไปอีกขั้น และตัวเลขเหล่านี้แหละอาจจะพุ่งสูงขึ้นหากย้ายไปอยู่กับสโมสรที่มีนักเตะฝีเท้าดีรายล้อมอยู่ ค่าตัวของเปโดเนโตน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์ขึ้นไป โดยนอกเหนือจากเปโดเนโตแล้วก็ไม่มีตัวเลือกอื่นมากนักไมเคิลโอลิเซ่ของคริสตัลพาเลซก็มีคุณภาพมากมายเช่นกันเท้าซ้ายอันจรวดของเขาสามารถยิงฟรีคิกและยิงประตูไกลได้อย่างยอดเยี่ยมเขาเพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรคริสตัลพาเลซในช่วงปลายซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่เขามีคุณภาพความสามารถและไหวพริบในการสร้างสรรค์เกมรุกที่จะประสบความสำเร็จกับสโมสรชั้นนำในอนาคตได้อย่างชัดเจน ตำนานหงส์แดงมองลิเวอร์พูลถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึก เอฟ เอ คัพอย่างแน่นอน ตำนานนักเตะลิเวอร์พูลอย่างยานส์โมบี้ออกโรงทำนายผลการแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ คัพคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลโดยโมบี้มั่นใจว่าทีมเก่าของเขาลิเวอร์พูลจะเอาชนะด้วยการไล่ถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเด็ดขาดด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่ง โดยความมั่นใจของยานโมบี้ความมั่นใจในแนวรุกของลิเวอร์พูลโมบี้กล่าวว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกกับการสุ่มตัวเลขขึ้นมามันมาจากความเชื่อมั่นในแนวรุกที่ยอดเยี่ยมและกลยุทธ์อันเหนือชั้นของลิเวอร์พูลคำทำนายของผมย้ำถึงความคาดหวังที่เห็นแนวรุกของลิเวอร์พูลจะดีขึ้นกว่าที่แนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะรับมือไหวการวิเคราะห์แทคติกกลยุทธ์ของลิเวอร์พูลของโมบี้ระหว่างการพูดคุยพอดแคสต์ของโมบี้และผู้ร่วมรายการก็ได้วิเคราะห์แผนการเล่นที่น่าจะนำไปสู่ชัยชนะของลิเวอร์พูลโมบี้ชี้ว่าเกมเพรสซิ่งของลิเวอร์พูลและความสามารถในการหาช่องว่างจะเป็นหัวใจสำคัญในการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะกองกลางของลิเวอร์พูลและการจบสกอร์ที่เฉียบคมของแนวรุกหงแดงจะสามารถทำลายแนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อยู่หมัด ปัจจัยทางด้านจิตใจก็มีผลสำคัญโมมี่ยังกล่าวถึงปัจจัยทางด้านจิตใจที่ทำให้ลิเวอร์พูลอาจจะเหนือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยพิจารณาจากฟอร์มการเล่นล่าสุดและประวัติศาสตร์อันยาวนานของการเป็นคู่แข่งกันแล้วแต่ลิเวอร์พูลจะลงสนามด้วยความรู้สึกว่าพวกเขาสามารถครองเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้ความเชื่อมั่นนั้นผนวกกับความสามารถในการวางแผนของเจอร์เก้นคล็อปอาจเป็นสิ่งสำคัญโมบี้กล่าวเพิ่มเติมความท้าทายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงแม้ว่าจะยอมรับในศักยภาพของแมนยูแต่โมบี้ก็มองว่าแม้ปีศาจแดงจะสามารถยิงประตูได้แต่ฟอร์มการเล่นที่ไม่แน่นอนตลอดทั้งฤดูกาลและการโต้กลับอันรวดเร็วของลิเวอร์พูลจะเป็นปัจจัยนำไปสู่ความพ่ายแพ้ในที่สุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีนักเตะที่มีพรสวรรค์แต่ความเหนียวแน่นและกลยุทธ์ของลิเวอร์พูลจะเปิดเผยจุดอ่อนของพวกเขาโมบี้วิเคราะห์บทสรุปโมบี้ยืนยันถึงความเชื่อมั่นในชัยชนะของลิเวอร์พูลอีกครั้งผมคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลจะถล่มเอาชนะไปหนึ่งประตูต่อสี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณภาพนักเตะในสนามแต่ยังเกี่ยวข้องกับการต่อสู้กันทางแผนการเล่นอีกด้วยและผมเชื่อมั่นว่าเจอร์เก้นคล็อปและทีมของเขามีไหวพริบที่ดีกว่ามากด้วยคำทำนายอันเด็ดขาดและข้อมูลอันเชิงลึกของยานส์โมบี้ทำให้แฟนบอลและนักวิเคราะห์ต่างรอติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลเอฟเอคัพคู่หยุดโลกคู่ระหว่างสองทีมยักษ์ใหญ่แห่งเกาะอังกฤษนี้คำทำนายของโมบี้จะเป็นจริงหรือไม่ว่าแมนเชสเตอร์จะพลิกโผได้หรือเปล่าเวลาเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสินแต่สิ่งหนึ่งที่แน่ชัดก็คือห้ามพลาดการแข่งขันในนัดนี้โดยเด็ดขาดนะครับ โมบี้ไม่ว่าคล็อปจะเลือกใครลิเวอร์พูลก็เอาชนะสปาร์ตาปรากได้อยู่ดีความมั่นใจและการคาดการณ์ของโมบี้สำหรับศึกยูฟ่ายูโรปาลีกของลิเวอร์พูลขณะที่ลิเวอร์พูลของพวกเราเตรียมลงสนามในเลกที่สองของศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเพื่อพบกับทีมสปาร์ตาปรากและล่าสุดในรายการพอดแคสต์โมบี้ on the Spot ตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลอย่างยานส์โมบี้และพิธีกรเทรสโดนี่ก็ได้พูดคุยกันถึงโอกาสของทีมหงส์แดงโดยความคิดเห็นของโมบี้เผยให้เห็นถึงความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในความเหนือชั้นกว่าของลิเวอร์พูลและการมองโลกในแง่ดีสำหรับเกมที่จะมาถึง โมบี้ว่าถึงจุดแข็งของลิเวอร์พูลว่าสามารถส่งใครลงเล่นก็จะเอาชนะสปาร์ตาปรากได้อยู่ดี โมบี้แสดงความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมในศักยภาพและความลึกของทีมลิเวอร์พูลโดยไม่คำนึงถึงผู้เล่นตัวจริงไม่สำคัญหรอกว่าเราจะเลือกใครลงสนามพวกเรารู้ดีว่าสปาร์ตาปรากนั้นจะมายังไงโมบี้กล่าวย้ำถึงความแข็งแกร่งโดยรวมและความหลากหลายของลิเวอร์พูลคำพูดนี้ตอกย้ำถึงความเชื่อมั่นภายในทีมและความคาดหวังที่จะครองความยิ่งใหญ่ในฟุตบอลยุโรปของลิเวอร์พูล นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ